ผลผลิตของทุเรียนภูงาม คุณภาพพรีเมียม แล้วก็รสชาติที่แตกต่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหน้าดิฉันเนี่ยนะคะ ก็คือผลผลิตที่มาจากสวนทุเรียนเกษตรอินทรีย์ สวนทุเรียนหมอนทองคุณพ่อ เขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรี เพราะฉะนั้นวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับสวนทุเรียนแห่งนี้ตามดิฉันมาเลยค่ะ และตอนนี้ดิฉันก็พาคุณผู้ชมมายืนอยู่กับเจ้าของสวนทุเรียนหมอนทองเกษตรอินทรีย์เขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีนะคะ นั่นก็คือคุณจารุตเอราวัณหรือว่าพี่ปุ่งนะคะ สวัสดีค่ะพี่ปุ่งคะ
สวัสดีครับ
โอ้โหเมื่อสักครู่ได้ลองรับประทานผลผลิตของสวนแล้ว
ครับ
อึ้งไปเลยค่ะพี่
ครับ
อร่อยมากจริงๆเลยนะคงต้องถามแล้วแหละว่าอะไรคือแรงบันดาลใจที่ทำให้พี่ปุ่งเนี่ยลุกขึ้นมาทำสวนทุเรียนแบบเกษตรอินทรีย์แบบนี้คะ
ครับ เกษตรอินทรีย์เป็นเทรนด์ของชาวโลก
ค่ะ
ทีนี้ทุเรียนก็เป็นทุเรียนที่เป็นผลผลิตเป็นพืชที่เศรษฐกิจของประเทศไทยทำไมเราไม่หันมาทำทุเรียนเกษตรอินทรีย์ จะได้เป็นทุเรียนที่ยั่งยืน เป็นทุเรียนที่ขายดีไปทั่วโลก
แต่คราวนี้พอมันเป็นเกษตรอินทรีย์แล้วเนี่ย ความแตกต่างหรือว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ย มันแตกต่างจากสวนอื่นยังไงคะพี่
หวานนุ่มอร่อยนะครับ รสชาติต้องมาชิมครับ
และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของสวนทุเรียนหมอนทองเกษตรอินทรีย์สวนคุณพ่อเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรี ใช้น้ำหมักสูตรพิเศษ จากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร จึงทำให้ผลผลิตของทุเรียนที่นี่ มีปริมาณมากทุกปี แถมรสชาติเนื้อสัมผัสไม่เหมือนสวนไหนอีกด้วย
สวนทุเรียนเกษตรอินทรีย์สวนทุเรียนหมอนทองคุณพ่อเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีแตกต่างจากสวนอื่นๆก็คือเรื่องของการใช้เกษตรอินทรีย์การใช้น้ำหมักค่ะในการดูแลผลผลิตต่างๆวันนี้ก็เลยจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านเกษตรอินทรีย์นั่นก็คือคุณกนกบริบูรณ์ค่ะสวัสดีค่ะพี่กนกคะ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้โหคงต้องถามพี่กนกแล้วล่ะเห็นผลผลิตในสวนเนี่ยแหมมันดกมากๆเลยนะคะ
ครับ
คงต้องถามถึงที่มาเคล็ดลับเรื่องของน้ำหมักที่ว่าเนี่ยค่ะว่าพี่คิดค้นยังไงนะคะคิดค้นมากี่ปีแล้วผลิตจากอะไรแล้วก็มีกี่สูตรคะ
อ๋อครับ น้ำหมักชีวภาพเราคิดค้นมาประมาณ 10 ปีครับ
อืม
น้ำหมักของเราผลิตจากเศษวัสดุ เศษพืช
อืม
และสัตว์เรามาหมักครับ
อืม ค่ะ
ทำให้มันได้คุณภาพและมีธาตุสารอาหารครบ ทำให้ทุเรียนของเราเนี่ยลูกดกเต็มต้นเลยครับ
คราวนี้ช่องทางที่คุณผู้ชมที่ชมแล้วสนใจอยากจะสั่งซื้ออยากจะติดต่อนี่ติดต่อได้ยังไงบ้างคะ
ครับติดต่อตามชื่อที่อยู่ที่
ที่ขึ้นอยู่ด้านบน
ด้านบนเลยครับ
ค่ะ
เคล็ดไม่ลับของสวนทุเรียนคุณพ่อ ทั้งหมดนี้จึงเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผลผลิตจากสวนทุเรียนเกษตรอินทรีย์แห่งนี้ มีรสชาติดี หวาน เนียน นุ่ม กลมกล่อม แล้วคุณล่ะ ลองหรือยัง?